ช่วงนี้ก็เริ่มเข้าฤดูฝนแล้วนะครับยิ่งแบบฟ้าครึมๆแบบนี้ฝนตกปล่อยๆนะครับเห็ดก็จะเริ่มออกนะครับเดี๋ยวเราจะตามพ่อตากับแม่ยายไปดูกันว่าจะมีเห็ดให้เราเก็บไหมเพราะว่าแถวๆนี้นะครับมีเห็ดทุกปีนะครับไปไปดูกันครับว่าจะได้ไหมอันนี้แม่ยายกำลังแหวกทางเพื่อหาเห็ดอยู่นะครับเดินไปแล้วครับ ยุงก็กัดคันก็คันอุ้ย ชีวิตชาวสวนนี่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  เฮ้ย เพียบเลย นี่ ว้าว โอ้ โหนู่นเต็มเลยอืม นู่นมีข้างในข้างในเต็มเลยอะ นี่ ข้างในเต็มเลยครับโอ้ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะได้เยอะแค่ไหนครับ นี่นะครับช่วงฤดูกาลเห็ดเริ่มออกนะครับนี่ฝนแบบลงแบบฟ้าครึมๆนะครับเราก็จะได้เห็นเห็ดนะครับไม่รู้แม่ยายเห็นอีดอกนี้เปล่าเนี่ย โอ้เยอะแยะเลยครับ ข้างในเพียบเลยอะ ดูดิ นี่ นี่อ่า นี่ครับจะเต็มกระถางแล้ว ข้างในก็ เรามาขึ้นในแง่มชะอมด้วยนะมีหนามด้วยนะ <laughs> เออ นี่ครับ อุ้ย โคตรเยอะเลยครับเพื่อนๆ นี่มาแป๊บเดียวเต็มถังแล้วอะ นี่ อันนี้เป็นแผนกเก็บนะครับแผนก survey กำลังเดิน survey อยู่นะครับเดี๋ยวเราจะเดินตามดูกันนะครับว่ามีไหมครับ นี่นะครับ เรียบร้อย น่าจะหมดละ นี่ครับ โอ้โห เพียบเลยครับ ไม่ธรรมดาด้วยนี่ โอเคครับสรุปแล้วก็น่าจะได้แค่ที่เห็นตะกี้แล้วครับประมาณกระถางหนึ่งเต็มๆเลยนะครับก็ถือว่าคุ้มอยู่ที่เดินมาให้ยุงกัด <laughs> จริงๆอยากจะบอกว่าบรรยากาศแบบบ้านนอกบ้านนอกชนบทชนบทแบบนี้คือในฤดูกาลต่างๆมันก็จะมีอะไรให้เราแบบตื่นเต้นเนาะได้เก็บเห็ดได้เก็บผลมงผลไม้อีช่วงก่อนหน้านี้เขาก็จะแคะอะไรนะเห็ดเพาะกันนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ไปแคะอะไรกับเขานะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับชอบคลิปแบบนี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะหาทำคลิปอะไรใหม่ๆที่มันแปลกๆใหม่ๆลงให้นะครับวันนี้ก็น่าจะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับเห็ดโคนนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูกาลของมันด้วยแล้วก็ในช่วงที่แบบฟ้าครึมๆฝนโปรยๆอะไรเงี้ยมันก็จะมีเห็ดอะไรเงี้ยขึ้นนะครับตามมันจะขึ้นตามอีม่องเดิมมาแหละอีม่องเดิมซ้ำๆมาแหละครับมันจะขึ้นเพราะมันมีหัวเชื้ออยู่เนาะโอเคไม่รู้แม่ยายไปไหนแล้วไปไหนแล้วก็ไม่รู้แป๊บนึงหาแม่ยายไม่เจอแล้วโอเคครับผมฝากด้วยแล้วกันนะครับรู้เรื่องนะจ๊ะแจมโบโตจีน <laughs>